ได้เลยครับนี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ 500 คำเป็นภาษาไทยเกี่ยวกับปืนใหม่ของโครเอเชียในปี 2025 พร้อมราคาประมาณการรวมชื่อช่องว่าไบค์คลับโดยไม่มีหัวข้อหรือตัวหนาและเว้นวรรคตามที่คุณต้องการ ขีดขีดขีด ยินดีต้อนรับสู่ช่องไบค์คลับช่องที่พาคุณไปรู้จักกับยานยนต์ อาวุธและเทคโนโลยีล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก หากคุณชื่นชอบการอัปเดตสิ่งใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับอาวุธใหม่ล่าสุดจากประเทศโครเอเชียที่เปิดตัวในปี 2025 ซึ่งกำลังได้รับความสนใจอย่างมากทั้งในยุโรปและระดับโลก ปืนรุ่นใหม่นี้ได้รับการออกแบบให้เหมาะสำหรับทั้งการใช้งานทางการทหารและหน่วยงานพิเศษ โดยเน้นที่ความแม่นยำความคล่องตัวและความทนทานสูงสุด ปืนรุ่นนี้มีชื่อว่า HS Produkt VHS 3 ซึ่งเป็นรุ่นพัฒนาต่อจาก VHS 2 ที่ถูกใช้งานในหลายประเทศทั่วโลก HS Produkt ซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตอาวุธอันดับหนึ่งของโครเอเชีย ได้ลงทุนวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อให้ปืนรุ่นนี้สามารถตอบโจทย์การรบยุคใหม่ได้อย่างลงตัว VHS 3 ใช้ระบบ bullpup ที่ช่วยให้ปืนมีขนาดกระทัดรัดแต่ยังคงความยาวลำกล้องที่เหมาะสม ตัวปืนใช้กระสุนขนาด 5.56 x 45 มิลลิเมตร NATO ซึ่งเป็นมาตรฐานของหลายประเทศใน NATO ตัวโครงปืนทำจากโพลิเมอร์น้ำหนักเบาแต่แข็งแรง สามารถติดอุปกรณ์เสริมต่างๆ ได้ตามความต้องการเช่นกล้องเล็งไฟฉายหรือกระบอกเก็บเสียง อีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบควบคุมการยิงที่ปรับใหม่ให้ใช้งานง่ายมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการยิงทีละนัดหรือยิงแบบอัตโนมัติ อีกทั้งยังสามารถเปลี่ยนจากมือขวาไปมือซ้ายได้อย่างสะดวก เหมาะสำหรับทหารในสนามรบที่ต้องปรับตัวเร็ว HS Produkt ยังให้ความสำคัญกับความปลอดภัย โดยเพิ่มระบบบล็อกนิรภัยที่ป้องกันการลั่นโดยไม่ตั้งใจ และสามารถดูแลรักษาง่ายไม่ซับซ้อน สำหรับราคาจำหน่ายในปี 2025 นั้นอยู่ที่ประมาณ 2,300 ถึง 2,800 ดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 85,000 ถึง 105,000 บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์เสริมที่ลูกค้าเลือก แม้จะมีราคาค่อนข้างสูงแต่เมื่อเทียบกับประสิทธิภาพความทนทานและเทคโนโลยีที่ใช้ก็ถือว่าคุ้มค่าสำหรับหน่วยงานที่ต้องการอาวุธคุณภาพสูงในภารกิจที่สำคัญ นี่คือข้อมูลเบื้องต้นของปืน VHS 3 จากโครเอเชียที่กำลังมาแรงในปี 2025 หากคุณอยากติดตามข่าวสารอาวุธเทคโนโลยีหรือยานพาหนะจากทั่วโลกแบบนี้อีก อย่าลืมติดตามช่องไบค์คลับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ